From the best-selling novel by Tom Clancy. From the director.
สำหรับนักเล่นเกมทั้งหลายแล้ว ชื่อหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือชื่อของ Tom Clancy ที่มักถูกแปะพ่วงติดมากับเกมยิงแนวหน่วยรบพิเศษ หรือองค์กรสายลับล่าข้ามโลกอยู่เสมอ แต่ Tom Clancy คือใครและมีเกมอะไรบ้างที่ถูกแปะติดชื่อนี้เอาไว้ LevelUp ขอพาทุกคนไปค้นหาคำตอบกัน Tom Clancy หรือชื่อจริงคือโทมัส ลีโอ แคลนซี่ จูเนียร์คือนักเขียนนิยายชาวอเมริกา ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงนิยายสายทหาร จุดเด่นของนิยาย Tom Clancy คือความแน่นและสมจริงในด้านรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีและยุทธวิธีในการรบ Tom Clancy มีนิยายขายดีขึ้นแท่นกว่า สิบเจ็ด เรื่อง และมียอดพิมพ์นิยายทั้งหมดเกิน หนึ่งร้อย ล้านเล่ม
There's a story about Napoleon
Tom Clancy เปิดตัวในฐานะนักเขียนชื่อดังอย่างเป็นทางการในปี
uh,
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ด้วยการขายงานเขียน The Hunt for Red October ไปในราคา ห้าพัน เหรียญ หลังจากนั้นเป็นต้นมาผลงานของเขาหลายเรื่อง เช่น Patriot Games Clear and Present Danger และ The Sum of All Fears ก็ถูกล้วนนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อดังที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้น ผลงานของ Tom Clancy ถูกเริ่มนำไปพัฒนาเป็นเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กับเกมจำลองการสู้รบในเรือดำน้ำ The Hunt for Red October พัฒนาโดยทีมงาน Grand Slam Entertainment ลงให้กับเครื่อง ไอ บี เอ็ม พี ซี ซี หกสิบสี่ และ Amiga นิยายเรือดำน้ำของ Tom Clancy ถูกนำไปพัฒนาเป็นเกมอีกหลายครั้ง อย่างเกม Red Storm Rising เกม เอส เอส เอ็น หรือการนำ The Hunt for Red October กลับมาพัฒนาใหม่ถึง สอง รอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยทีม Grand Slam Entertainment และ Nintendo โดยภาคที่ถูกพัฒนาโดย Nintendo นั้นน่าจะเป็นเกม Tom Clancy เกมแรกที่หลายคนได้สัมผัส เพราะว่าลงให้กับเครื่องอย่าง เอ็น อี เอส และ Game Boy ฟังมาจนถึงตอนนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Tom Clancy น่าจะโด่งดังในวงการนิยายหรือภาพยนตร์เสียมากกว่า และ Tom Clancy ก็ไม่น่าเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับวิดีโอเกมแบบเต็มตัว แต่เพราะอะไรชื่อของ Tom Clancy กลับผูกพันกับวิดีโอเกมมากที่สุด เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลังปล่อยให้ทีมงานอื่นนำผลงานนิยายของตนเองไปสร้างเป็นเกมอยู่นาน ในที่สุด Tom Clancy ก็ตัดสินใจร่วมลงทุนก่อตั้งทีมพัฒนาเกมเอง ภายใต้ชื่อ Red Storm Entertainment แม้จะสร้างชื่อและโด่งดังในฐานะเกมแนวแอคชั่น แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าผลงานชิ้นแรกที่พ่วงชื่อ Tom Clancy กลับเป็นเกมวางแผนสลับตากันเดินในชื่อ Tom Clancy's Politica ออกวางจำหน่ายบนเครื่อง พี ซี และ Mac ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนื้อหาในเกมเกิดขึ้นหลังการเสียชีวิตของประธานาธิบดีบอริส เยลซิน ผู้เล่นต้องอาศัยการวางแผนสวมบทเป็นหนึ่งในแปดฝ่ายภายในสหพันธรัฐรัสเซีย หาทางเข้าครอบครองประเทศให้สำเร็จ แม้จะเป็นผลงานชิ้นแรกที่ติดชื่อ Tom Clancy แบบเป็นทางการ แต่ Politica ก็กลับไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ ตัวเกมได้รับคะแนนรีวิวไปแบบกลางๆ โดยข้อเสียสำคัญที่ถูกติก็คือระบบการเล่นที่ตื้นเขินและตัวเกมไม่ได้รับการขัดเกลาเท่าที่ควร Red Storm Entertainment สร้างชื่อเสียงได้สำเร็จในผลงานชิ้นที่ สอง ในชื่อ Dominant Species ซึ่งเป็นเกมวางแผนการรบแบบ อาร์ ที เอส สงครามไซไฟเกมแรกๆ ที่พัฒนามาใช้กราฟิกแบบ สาม มิติ Dominant Species ได้รับการตอบรับอย่างดีและส่งให้ชื่อ Red Storm เริ่มกลายเป็นที่รู้จักภายในวงการเกม และแล้วผลงานชิ้นที่ สาม ของค่าย ทีมงาน Red Storm Entertainment ได้สร้างสุดยอดเกมยิงที่ได้ปฏิวัติวงการ และส่งให้ชื่อ Red Storm Entertainment กลายเป็นสุดยอดทีมพัฒนาชั้นนำ กับผลงานที่มีชื่อว่า Tom Clancy's Rainbow Six จุดเด่นของ Rainbow Six คือการฉีกตัวเองออกจากเกมยิง เอฟ พี เอส เกมอื่นๆทั่วไปในท้องตลาด โดยในตอนนั้นนักเล่นบน พี ซี กำลังนิยมเกมแนว Run and Gun หรือเกมวิ่งยิงแหลกสาดกระสุนใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า กลับกัน Rainbow Six ได้รับการขนานนามให้เป็นเกม Tactical เอฟ พี เอส หรือเกมยิงแนววางแผนเกมแรกของโลก ตัวเกมเน้นการวางแผนการจัดตำแหน่ง พร้อมๆกับความแม่นยำในการยิงและสายตาอันเฉียบคมของผู้เล่น เนื้อเรื่องในเกม Rainbow Six นั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ สองพัน โดยเหล่าประเทศสมาชิกองค์การนาโตได้ร่วมมือกันจัดตั้งหน่วยรบพิเศษที่รวมเอาสุดยอดทหารของประเทศสมาชิกมารวมตัวกันในชื่อหน่วย Rainbow โดยมีเป้าหมายในการต่อต้านภัยก่อการร้ายสากล ภารกิจหลักในเกมภาคแรกคือการหยุดยั้งการแพร่กระจายของไวรัสอีโบลาสายพันธุ์ใหม่ ที่ตัวร้ายหลักของเกมต้องการใช้เพื่อทำลายมนุษยชาติ และสร้างโลกใหม่ในฝันขึ้นมา เกม Rainbow Six ถูกพัฒนาไปพร้อมกับนิยายในชื่อเดียวกัน และเป็นเกมที่ส่งให้ประโยคอย่าง One Shot One Kill และ Tango Down ถูกฝังอยู่ในหัวใจของเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลก การที่ตัวเกมมาพร้อมกับโหมด Multiplayer และโหมด Co-op สุดมัน ส่งให้ Rainbow Six กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเกม เอฟ พี เอส ในยุคนั้น กำเนิดเป็นตำนาน Tom Clancy อย่างที่เรารู้จักกันดีมาจนถึงปัจจุบัน หลังความสำเร็จของ Rainbow Six ทีม Red Storm ตัดสินใจหวนกลับไปพัฒนาเกมวางแผนอีกครั้ง ในเกมที่มีชื่อว่า Tom Clancy's Ruthless dot com ซึ่งอาศัยโครงเรื่องจากนิยายของ Tom Clancy ในชื่อเดียวกัน ในเกม Ruthless dot com ผู้เล่นต้องสวมบทเป็น ซี อี โอ ของบริษัทซอฟต์แวร์ อาศัยแผนการต่างๆ พาบริษัทตนเองขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด ตัวเกมรองรับทั้งหมด Single Player และ Multiplayer โดยมีผู้เล่นสูงสุดได้ แปด คน Ruthless dot com ได้รับการตอบรับที่ไม่ค่อยดีเสียเท่าไหร่ โดยมีสำนักรีวิวหลายแห่งที่ติติงในเรื่องความสั้นของโหมดเนื้อเรื่อง และระบบสอนเล่นที่ทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่ควร Red Storm น่าจะเริ่มค้นพบว่าไม้เด็ดที่สุดของค่ายก็คือเกมอย่าง Rainbow Six ทำให้มีการพัฒนาออกภารกิจเสริมตามออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับ Rainbow Six ภาคแรก ภายใต้ชื่อ Rainbow Six Eagle Watch โดยเพิ่มภารกิจใหม่อีก ห้า ภารกิจ ตัวละคร Operative ใหม่อีก สี่ คน อาวุธใหม่ สาม ชนิด และโหมด Multiplayer โหมดใหม่ ในที่สุดปี สองพัน Ubisoft ก็เข้าซื้อทีม Red Storm ทั้งทีมแบบเป็นทางการ ส่งให้ Red Storm และชื่อของ Tom Clancy เข้าไปอยู่ใต้สังกัด Ubisoft แบบเต็มตัว และเป็นสาเหตุที่ทำไมเราจึงเห็นชื่อของ Tom Clancy ถูกใช้งานในเกม Ubisoft มาแบบต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่ Ubisoft จะเข้าซื้อทีม Red Storm สำเร็จ ตอนนั้นทีมงานกำลังพัฒนาเกมยิงตัวใหม่ที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าตำนานของชื่อ Tom Clancy อีกครั้ง ในผลงานที่มีชื่อว่า Ghost Recon ตัวเกมออกวางจำหน่ายในปี สองพันหนึ่ง เป็นเกมแรกของค่าย และเป็นเกมแรกในชื่อ Tom Clancy ที่ออกวางจำหน่ายใต้ปีก Ubisoft และเป็นอีกครั้งที่ทีม Red Storm ยกระดับเกม Tactical เอฟ
The year is two thousand eight,
พี เอส หรือเกมยิงแนววางแผน
and the world teeters on the brink of war.
ภายในเกม ผู้เล่นทำหน้าที่ควบคุมหน่วย Ghost หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหรัฐอเมริกา
Radical ultranationalists have seized power in Moscow.
ตัวเกมใช้มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง แต่ผู้เล่นสามารถเลือกออกคำสั่ง
Their goal, the re-establishment of the old Soviet Empire.
ทหารในการควบคุม โดยใช้หน้าจอแผนที่ Command Map
Ukraine, Belarus, Kazakhstan.
ซึ่งสามารถสั่งการให้หน่วยเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆหรือ
One by one, the nearby
ควบคุมการยิงเป้าหมายได้ตามกำหนด เกมยังมาพร้อมกับระบบ skill ที่ทหารที่รอดชีวิตจากภารกิจ จะได้รับแต้มไปเพิ่มความสามารถ ขณะเดียวกันทหารที่จบชีวิตในภารกิจจะจากไปแบบไม่มีวันกลับ ไม่สามารถถูกนำมาใช้ได้อีก ช่วยเพิ่มความกดดันสมจริงในการเล่น เนื้อหาใน เกมจะเกี่ยวข้องกับเหล่า
Russian tanks sit in the Caucasus Mountains and the Balkan forests,
กลุ่มชาตินิยมที่เขายึดครองรัสเซียสำเร็จ และมีเป้าหมายใน
poised to strike to the south or east.
การก่อตั้งสหภาพโซเวียตกลับขึ้นมา ใหม่
The world holds its breath
นำไปสู่ความขัดแย้งในหลายพื้นที่ ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องส่งหน่วย
and waits. Republic of Georgia in the Caucasus.
Ghost เข้าไป ควบคุมสถานการณ์
This handful of Green Berets represents the very tip of the spear,
ตัวเกมได้รับการตอบ รับเป็นอย่างดีและคว้ารางวัล Game of the Year มาจากสื่อหลายสำนักเช่น
the first line of defense.
ไอ จี เอ็น และ พี ซี Gamer โดย Ghost Recon ได้รับความชื่นชมอย่างมากใน
Equipped with the latest battlefield technology and trained in the latest techniques of covert warfare,
เรื่องของระบบ การเล่นที่เน้นความสมจริงตื่นเต้น กดดันขณะเดียวกันโหมด Multiplayer ก็รองรับผู้เล่นถึงสามสิบสอง
they strike swiftly, silently,
คน และเป็นเกม
invisibly.
Xbox Live เกมแรก ๆ ที่ทำให้การเล่นเกมออนไลน์บนคอนโซลได้รับความนิยม
They call themselves the Ghosts.
Ghost Recon ยังถือเป็นผลงานชื่อดังที่ติดชื่อ Tom Clancy แต่ตัว Clancy เองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในด้านเนื้อหาของเกมแต่อย่างใด ตรงกันข้ามกับ Rainbow Six ที่ตัว Clancy เขียนนิยายในชื่อเดียวกันออกมาพร้อมตัวเกม ทั้งเกม Rainbow Six และ Ghost Recon ได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และมีการปล่อยภาคต่อและภาคเสริมตามหลังออกมาอีกมากมาย ขณะที่ทีม Red Storm ได้ออกภาคแยกและภาคต่อของเกมทั้งสองตระกูล อย่าง Rainbow Six Lockdown Ghost Recon Advanced Warfighter หนึ่ง และ สอง และ Ghost Recon Future Soldier ซึ่ง ทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่ได้รับ
That's the official line.
การตอบรับเป็นอย่าง
So what's the real story, sir?
ดี แต่ในช่วงเวลาหลังปี สองพันห้า เป็นต้นมา เกมทั้งสองตระกูลก็เริ่มมีความเป็นแอคชั่นและฉับไวมากยิ่งขึ้น และความเป็น tactical หรือการวางกลยุทธ์ในเกมก็เริ่มลดความสำคัญลงไปในเกมภาคหลังๆ ภายหลังมาค่าย Ubisoft ก็ได้ปล่อยชื่อ Tom Clancy ให้ทีมพัฒนาอื่นในสังกัดนำไปใช้สร้างเกมอื่นออกมาอีกหลายเกม และหนึ่งในเกมที่ถูกพัฒนาผลักดันจนกลายมาเป็นซีรีส์หลักเทียบชั้นเกมรุ่นพี่ ก็คือเกมสุดยอดสายลับในชื่อ Splinter Cell Splinter Cell ภาคแรกออกวางจำหน่ายในปี สองพันสอง ตัวเกมเป็นผลงานการพัฒนาของทีมงาน Ubisoft Montreal และเป็นอีก
Gentlemen, the blacklist is real.
ครั้งที่แม้ตัวเกมจะติดชื่อ Tom Clancy แต่เจ้าตัวกลับ
Rogue intel agencies like Third Echelon are the problem here, not the
ไม่ได้มีส่วน เกี่ยวข้องใดๆกับตัวเกม ซึ่งผู้เขียนบทตัวเกมคือ เจ ที Petty ซึ่งมีผลงานล่าสุดอย่างเกมสยองขวัญ Outlast และเกม The Walking Dead Season ทู เนื้อหาของเกม Splinter Cell เป็นเรื่องราวของตัวเอกแซมฟิชเชอร์สายลับสังกัดหน่วย Third Echelon หน่วยลับขององค์กร เอ็น เอส เอ เนื้อหาของ Splinter Cell มักจะเกี่ยวข้องกับการหักหลัง ทฤษฎีสมคบคิด และภัยก่อการร้ายข้ามโลก ในด้านของระบบการเล่นตัวเกมเป็นเกมแอคชั่นลอบเร้น ที่เน้นการซ่อนตัวมากกว่าจะเป็นการใช้อาวุธไล่ยิงจัดการศัตรู ผู้เล่นต้องอาศัยอุปกรณ์ที่มี รวมไปถึงการใช้เงามืดซ่อนตัวเข้าไปทำภารกิจให้สำเร็จ Splinter Cell เปิดตัวเป็นเกมฮิตชื่อดังได้รับการตอบรับอย่างดีทันที ตัวเกมได้รับการชื่นชมสูงในด้านระบบการเล่น ไปจนถึงภาพกราฟิกและแสงเงาอันงดงาม ด้วยกระแสตอบรับอันดีเยี่ยม ก็ส่งให้ Ubisoft เขียนภาคต่อของ Splinter Cell ตามมาอีกหลายต่อหลายภาค จนถึงภาคล่าสุดอย่าง Blacklist ที่ออกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่ชื่อ Splinter Cell จะเงียบหายไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความสำเร็จของ Splinter Cell และ Ghost Recon ช่วยตอกย้ำว่าชื่อของ Tom Clancy ถูกผูกติด กับภาพเกมแนวสายลับหรือหน่วยรบพิเศษไปแล้ว
I was raised to believe that one man
เรียบร้อย
could change the future. Do you believe that?
แม้ตัว Clancy เองจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเกมเหล่านี้ แต่ชื่อของ Clancy ก็ดูเหมือนจะดึงดูดให้เกมเมอร์หันมาสนใจได้เป็นอย่างดี ขณะที่ทางค่าย Ubisoft เองก็เหมือนจะรู้ดีว่าชื่อ Tom Clancy ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้ตัวเกมได้จริง ในปี สองพันแปด ค่าย Ubisoft ตัดสินใจขอซื้อลิขสิทธิ์ชื่อของ Tom Clancy แบบเป็นทางการ ส่งผลให้ Ubisoft มีสิทธิ์ขาดในชื่อซีรีส์ Tom Clancy และสามารถพัฒนาเกมใหม่ออกมาได้ตามต้องการ ทาง Ubisoft ไม่ได้เปิดเผยจำนวนเม็ดเงินในการซื้อขายสิทธิ์ครั้งนี้ แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่า Tom Clancy น่าจะขายชื่อตัวเองไปในราคาหลากหลายสิบล้านเหรียญ ส่วนทาง Ubisoft ได้ออกมาแถลงการในตอนนั้นว่าชื่อของ Tom Clancy จะช่วยทำเงินให้กับบริษัทได้มากถึงปีละ ห้า ล้านยูโรเป็นอย่างต่ำ ซึ่งหากดูจากความสำเร็จของซีรีส์ Tom Clancy ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่า Ubisoft จะตัดสินใจได้ถูกต้องนอกจาก Ghost Recon Rainbow Six และ Splinter Cell ซึ่งถือเป็น สามทหารเสือหลักแล้ว ยังมีเกมตระกูลอื่นที่พ่วงชื่อ Tom Clancy อยู่อีก เช่น EndWar เกมวางแผนการรบจากปี สองพันแปด ซึ่งมีเนื้อเรื่องเป็นสงครามโลกครั้งที่ สาม ระหว่างกองกำลัง สาม ฝ่าย อันได้แก่สหรัฐอเมริกา ยุโรป และรัสเซีย จุดเด่นสุดล้ำของเกมอยู่ที่ระบบการบังคับยูนิตด้วยเสียง ผู้เล่นสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้มือ ใช้เพียงไมโครโฟนตัวเดียวเพื่อออกคำสั่งตัวละคร หรือควบคุมมุมกล้อง
Help's on the way.
Hawks เกมขับเครื่องบินยิงกันแนวอาร์เคดหรือที่เรียกว่าไม่เน้นความสมจริงใดๆ เอามันกันอย่างเดียว Hawks วางจำหน่ายในปี สองพันเก้า และมีเนื้อหาเชื่อมโยงกับเกม Ghost Recon Advanced Warfighter ทู ผู้เล่นรับบทเดวิด เครนชอว์ อดีตนักบินของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ออกไปร่วมงานกับบริษัททหารรับจ้าง ทำภารกิจตามที่ได้รับคำสั่ง ก่อนที่ภายหลังเดวิดจะเข้ามาประจำการในกองทัพอีกครั้ง เมื่อรับรู้ความจริงว่าบริษัททหารรับจ้างเตรียมโจมตีประเทศอเมริกา The Division เกมน้องใหม่ในสังกัดชื่อ Tom Clancy กับเรื่องราวของสมาชิกหน่วย The Division กลุ่มสายลับที่แฝงตัวใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาอยู่ในสังคม และจะถูกเรียกใช้งานเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อเข้ากอบกู้สถานการณ์ เนื้อหาในเกมจะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส Green Poison ที่ทำให้สังคมทั่วโลกตกอยู่ในความโกลาหลโดยในเกมผู้เล่นสวมบทเป็นหน่วย The Division ได้ถูกส่งเข้าไปยังเมืองนิวยอร์กเพื่อหายาแก้ไวรัสและคืนความสงบกลับสู่เมือง มาจนถึงตอนนี้หลายคนน่าจะได้คำตอบแล้วว่าทำไมเราถึงได้เห็นชื่อของ Tom Clancy ติดอยู่ในวิดีโอเกมชื่อดังทั้งหลาย ถึงแม้ Clancy จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาเกมชื่อดังหลายเกม ที่มีชื่อของเขาติดอยู่ แต่ตัวของเขาเองนับได้ว่ามีส่วนสำคัญในการพัฒนา Rainbow Six ภาคแรก อันถือเป็นต้นกำเนิดของเกมอื่นที่ตามหลังมา จากปากคำของไบรอัน อัปตัน ผู้ออกแบบ Rainbow Six ภาคแรก Tom Clancy มีส่วนร่วมอย่างมากในการพัฒนา Rainbow Six ทั้งในการเข้าร่วมระดมความคิดออกไอเดียต่างๆ ไปจนถึงการเป็นคนกลางช่วยติดต่อคนรู้จักในกองทัพสำหรับจัดหาข้อมูล หรือแม้แต่ในเกม Splinter Cell ที่ตัว Clancy ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกแบบโดยตรง แต่เขาก็ได้ระบุกฎสำคัญเอาไว้ว่า ต้องไม่มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ถูกฆ่าตายภายในเกม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบผลงานนิยายของ Tom Clancy หรือไม่ และไม่ว่าคุณจะชื่นชอบเกมที่ติดชื่อของ Tom Clancy หรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ Tom Clancy นับเป็นหนึ่งในผู้ที่วางรากฐานสำคัญของวงการวิดีโอเกม เกมยิง Tactical เกมสายลับลอบเร้น หรือเกมแอคชั่นสุดเท่ ทั้งหลายที่เราเห็นกันในปัจจุบันล้วนแล้วแต่มีที่มาจากผลงานดั้งเดิมของ Clancy ด้วยกันทั้งนั้น Tom Clancy จากโลกไปในปี สองพันสิบสาม ด้วยอายุ หกสิบหก ปี ทิ้งตำนานที่จะเป็นต้นแบบให้กับนิยาย ภาพยนตร์ และวิดีโอเกมไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว